ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงใครที่มีลูกหลานยังไม่มีการมีงานทำหรือมีแต่สนใจอยากจะเป็นทหารนะ
โอ้โห
ทางกองทัพเขารับสมัครทหารโดยทางออนไลน์นะครับ
ทางออนไลน์แล้ว
ใช่รับสมัครออนไลน์นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ rcm66.rta.mi.th นะครับเนี่ยสมัครออนไลน์ตัวแดงๆเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
หรือเข้าไปที่หน่วยทหารกองประจำการใกล้บ้านก็ได้
อืม
เข้าสมัครทางเว็บไซต์ก็ได้อายุ 18-20 ปีก็คือยังไม่เกณฑ์ทหารมาก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็อายุ 22-29 ปีเคยเกณฑ์แล้วแต่ยังไม่ได้เป็นทหาร
อ๋อ
จับใบดำอย่างเงี้ย
อยากได้แล้วตอนนี้อยากเป็น
อยากเป็นทหารเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องไม่เป็นทหารมาก่อนนะ
ฮะ
นะครับเพราะงั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ยครับแล้วก็เงินเดือนค่าตอบแทนเงินเดือนละ10,000นะ
10,000นะครับ
มีเบี้ยเลี้ยงอีกต่างหาก
แล้ว ใช่ครับมีรักษาพยาบาลฟรีมีเครื่องแต่งกายให้นะครับและที่สำคัญใครที่ไม่มีอาจจะจบการศึกษาอาจจะเป็นแค่ระดับประถมหรืออะไรเงี้ยหรือไม่จบการศึกษาเลยในนั้นเขามีกศนสอนให้
ครับ เขาให้เรียน
ให้เรียนเลยบังคับให้เรียนเลยในนั้น
หนังสือ นอกจากได้เรียนเพิ่มเติมแล้วนะ
ครับ
ยังฝึกอาชีพไปด้วย
ใช่
ออกมาปลดประจำการ2 ปีนี่ก็ปรากฏว่ามีอาชีพ
มีอาชีพ
มีความรู้เพิ่ม
ครับ
แล้วถ้าเป็นทหาร2 ปีแล้วอยากจะแม่ชอบนะ
อืม
อยากจะเป็นทหารมียศติดเขาหน่อยอะ
ใช่เป็นรับราชการทหารประจำเป็นข้าราชการประจำไปเลย
อยากมีบ้างที่ไหลกับเขาบ้าง
อันนี้
วันหนึ่งฝันว่าอยากจะมีดาว
ครับ
มงกุฎครอบดาว
ครับ
ราชพฤกษ์อยู่หน้าหมวกอะไรเงี้ยนะ
อืม ใช่ ถ้าอยู่ครบ2ปีเนี่ยค่อยโควต้าพิเศษเลยนะ
ครับ
เป็นโควต้าพิเศษสำหรับการสอบนักเรียนนายสิบทบนะครับแล้วก็มีคะแนนเพิ่มให้ด้วยนะครับสำหรับการสอบนะครับดังนั้นเอาละใครที่สนใจก็สามารถสมัครได้ทางออนไลน์เดี๋ยวนี้มันกลับกันแล้วนะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลย
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึง
โน่นอ่ะ
เดือนมกราคมปีหน้าเลยครับ
29 มกราคม
ครับ
2566 ปีหน้าเลยนะ
อืม
ลูกหลานที่ติดยาอยู่นั่นน่ะ
อืม
เมากัญชาอยู่นั่นน่ะเมาน้ำกระท่อมอยู่นั่นน่ะไปลูกไปไปไปพาไปสมัครเลยไปเป็นทหารอยู่ในค่ายทหารดีกว่า
ใช่ ครับ
รับใช้ชาติด้วยนะครับแล้วก็มีเงินเดือนด้วย
ใช่
แล้วก็ถ้ามีความรู้เรียนหนังสือต่อไปนะมีโอกาสจะได้เป็นนายสิบ แล้วถ้าเรียนนายสิบได้เกรดดีๆเนี่ยเขาคัดไปเป็นนายร้อยได้นะ
ใช่ครับอืม
นะครับสอบนายร้อยต่อได้นะ
ใช
นี่แหละนายร้อยจปร
่
เขาเรียกว่าจ่าไปเป็นนายร้อย จ่าไปนายร้อยเนี่ยจปร
มี มีครับ ก็ถ้าใครโดยเฉพาะใครที่จบปริญญาตรีนะครับก็จะสามารถที่จะสอบเลื่อนชั้นจากชั้นประทวนเนี่ยเป็นสัญญาบัตรได้
ได้
นะดังนั้นใครที่ตอนนี้ตัดสินใจอยู่รีบไปเลยนะครับ
นะครับ ครับ